คุณแอปเปิลบอกว่าครูครับมีมีดแบรนด์ไหนบ้างที่คุณคิดว่างานโอเคแต่คนไทยไม่ค่อยนิยมครับ มีดแบรนด์ไหนงานโอเคแต่คนไทยไม่ค่อยนิยม มันก็นิยมหมดเลยนะ เคอชอก็นิยมนะเอาเอางี้ดีกว่าเอาที่ผมขายแล้วกัน เคอชอโคสติล เอ่อเคอชอโคซิลสไปเดโก้อ่ะสามตัวหลักเนี่ยอ่ะสีวีวีนี่ก็ดีนะแบรนด์จีนหน่อย ประมาณเนี้ยสามสี่แบรนด์เนี่ยก็ดีดีนะครับ แล้วก็พวกพวกแบรนด์อื่นๆมันมันดีหมดเลยอะแต่แล้วแต่คุณบางคนก็ชอบทูซันก็มาหาทูซัน ซี อาร์ เค ที นี่ก็ดีนะเออแต่คนไม่ค่อยนิยมเออเพราะว่าอาจอาจจะไม่ค่อย well known อ่ะอ่ะเนี่ยคนไม่ค่อยนิยม เพราะว่าไม่ค่อย well known แต่คุณภาพดีนะครับส่วนแบรนด์จีนก็นิยมมากนะครับราคาไม่แพงเลย ทีนี้ก็เป็นพวกแบรนด์อื่นๆและแบรนด์เล็กๆย่อยๆยกเว้นแต่คุณอยากได้คุณอยากได้ของไม่ซ้ำใครไงหรือพวกออนตาริโออย่างเงี้ย โอ เค ซี ก็โอเคหรืออย่างเงี้ย ก็ดีนะ เนี่ยมีด มีดออนตาริโออย่างเงี้ย ก็ใช้ดีนะครับมีด Easy คนไทยก็ไม่ค่อยนิยมเพราะไม่ค่อยรู้จัก ก็มีคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับ เออคุณนนท์บอกว่าทำเป็นเล่นไปครับดิวตีแขนทียังเลือดอาบเลยครับใช่ใช่นี่ไงมันคือเป็นอาวุธไงเออแต่ว่าเขาถึงบอกไงโทษมันจะน้อย โทษมันอาจจะน้อยกว่าสเปรย์พริกไทยนะคุณต้องระวังนะสเปรย์พริกไทยนี่คุณไปบอกเพื่อนๆคุณเลยนะเผื่อๆคุณโดนจับแล้วเอางี้ดีกว่าถ้าค่าปรับแม่งหลักล้านอ่ะผมว่าผมว่าคุณอาจจะเจอเจ้าหน้าที่ไม่ดีได้เลยนะ เพราะถ้าค่าปรับเป็นล้านอ่ะแล้วคุณจบตรงนี้อ่ามันไปกันอีกเรื่องแล้วนะ ต้องระวังนะครับ คุณวิทูลบอกว่างานจีน Interbrand ก็หรูแล้วครับใช่ใช่มันมันมันสุดแค่นี้คือคือมีดมันมีแค่นี้ไงผมถึงบอกว่าซื้อตามใจอ่ะแต่แต่ให้แน่ก่อนแยกให้ออกก่อนว่า คุณจะเอาแท้หรือไม่แท้แต่ถ้ามันแท้นะดีหมดคุณซื้อไปเถอะ ที่ที่บอกให้ซื้อคือเดี๋ยวมึงก็ซื้ออีก คุณไม่จบหรอกเล่มเดียวอ่ะมันเล่มเดียวมันจะจบที่ไหนอ่ะมันไม่จบ <laughs> คุณไม่ต้องซีเรียสหรอกซื้อแม่งมาก่อนง่ายๆสุดซื้อแม่งซื้อแม่งมาเล่มหนึ่งก่อน พอซื้อแม่งมาเล่มหนึ่งแล้วคุณจะพลิกหาสิ่งที่คุณไม่มีอ่ะ เออเดี๋ยวคุณก็ซื้อมาอีก คุณนาทบอกว่าพกไขควงกับช้อนส้อมเฮ้ยเฮ้ยนี่เรื่องจริง นี่เรื่องจริงไขควงช้อนส้อมเนี่ยของจริงเลยคุณป้องกันตัวได้จริงๆด้วยนะ อ่ะอย่าว่ารู้นะอ่ะเนี่ยผมพกไขควงไขควงไขควงเช็คไฟเนี่ยอ่ะ เอาไงกับผมอ่ะ เอาไงกับผมอ่ะจ่าอ่ะเอาไงอ่ะพี่ผมใช้งานไม่ได้ด้วยนะผมวัดไฟเป็นจริงๆด้วยนะพี่ เออเอาไงอ่ะพี่จะดู certify ไหมบัตรช่างไฟเลเวลหนึ่งผมก็มีนะพี่ที่เขาเพิ่งออกกันมาเข้าไซต์งานอ่ะอ่ะผมก็มีนะพี่เอาป่ะ เอานี่เรื่องจริงนะคุณทำเป็นเล่นนะมันไม่ขำนะ <laughs> เวลาเกิดเหตุเกิดเรื่องไม่ขำนะคุณ นะฮะคุณประหยัดนะครับสวัสดีครับแว่นสวัสดีครับพี่ คุณ พี อี คิว ที นะครับพบเหล็กแทนข้าวสารครับ เชี่ยมันเริ่มเริ่มโหดนี่ไปเรื่อยๆแล้วย้ายถึงกับพกจอบนะพกจอบพกเสียมพกคาดแล้วที่ฮาสุดตั้งแต่ผมเกิดมาผมเพิ่งผมเพิ่งเคยเห็นน่ะ ไอ้ช่างกลที่มันพกมีดยาวๆแล้วมันเสียบเสียบไว้ที่กางเกงมันน่ะแล้วเวลามันเดินกับเพื่อนมันน่ะเพื่อนเพื่อนมันเดินอย่างเงี้ยเวลาเดินกลุ่มกับแก๊งน่ะ ไอ้ที่นี่มันจะเดินแบบเนี้ย เพราะมีดมันยาวไงผมเห็นเลยอ่ะมันจะเดินแบบเนี้ยมันจะมีอยู่คนหนึ่งเดินแบบเนี้ยกูว่าพกมีดแหละ หรือแม่งขามันเป็นอะไรแต่กูว่าพกมีด คือพกพร้อมแบบพร้อมแบบพร้อมอย่างเงี้ยเคยเห็นป่ะ <laughs> นี่ไม่เลิกตีเนี่ยวะแต่แต่ไอ้ที่ผมเห็นนี่หลักหลักยี่สิบปีแล้วนะผมเห็นมานานแล้วผมเห็นมานานแล้วเห็นมันมันเดินอย่างนี้แหละรู้แหละแม่งพกมีดไว้ข้างในพกให้มันลำบาก คุณไม่มีชื่อผิดไหม multi-tool ละครับพกได้ไหมของดีมีทุกอย่างเฮ้ย multi-tool ดีกว่าดูดู soft กว่า เข้าดงเข้าด่านผมว่าตำรวจไม่จับด้วยมันเป็น multi-tool นะพี่มันไม่ใช่มีดอ่ะมันไม่โหดอ่ะมันเป็นช่างเออเวลาพกเข้าไปคุณเหมือนคุณเป็นช่างอ่ะ ดีกว่าดู ดูมีความรู้ดีผมว่านะดูมีความรู้ดีด้วยเออแต่พกมีดก็ก็ไม่ได้เพี้ยนนะแต่ถ้าเทียบกันพกมีดกับพก multi-tool ผมว่า multi-tool มันจะออกแนวแนวแม็กไกเวอร์มากกว่าอย่างเงี้ย เนี่ยคุณพกนี่ไปกับคุณพกเนี่ย ไอ้ผมว่านี่ดูเป็น เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายมีอนาคตหน่อยแต่นี่ถ้าเป็นแบรนด์เนมก็ก็ไม่เบานะอ่าแต่ถ้าเป็นมีดแบบเออามีดเออามีดพกติดตัวหน่อยไอ้พวกนั้นยังไม่มีความคิดยังไม่มีความรู้ยังอ่านไม่ออกยังไม่ตกผลึกว่าอันเนี้ยคืออะไรอันนี้คืออะไรซื้อไปทำอะไรอ่า พวกคนที่หาพวกของพวกเนี้ยเขาประสบความสำเร็จในชีวิตละเออแบบ คือแบบสามารถมีเมียได้แล้วไงพอเริ่มจะมีค่าใช้จ่ายแล้วถ้ามีเมียแต่ไอ้พวกแรกมันยังเอาตัวรอดกับเพื่อนไม่ได้เลย ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะโดนรวบวันไหนด้วยไม่รู้ว่าคู่อริจะมาเอาวันไหนด้วย ไอ้พวกนั้นยัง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 ไม่ยังไม่บรรลุ ยังยังมีความรู้สึกว่าผู้หญิงเขาต้องการ bad bad boy แต่ไม่ใช่จากที่กูโตมากูพบแล้วว่าเงินเท่านั้น <laughs> เงินเท่านั้น มันต้องใช้เงินมาเพื่อนต่อให้เพื่อนจะหล่อแค่ไหนจะเป็นผู้นำในการตีรันฟันแทงยังไงอ่ะ ต้องมีเงินว่ะเพื่อนจริงนี่คือเรื่องจริงสัจธรรมที่ผมพบมาแล้วมันต้องใช้เงินว่ะเพื่อน คุณพีคุณพีคิวตี้บอกว่าเหล็กแทงข้าวสารก็บอกไปเลยผมเป็นลูกจ้างร้านข้าวสาร ตำรวจก็จะบอกว่าไหน ร้านไหน พาจ่าไปดูสิอยู่ลงไหนวะอยู่โกดังไหนพาจ่าไปดูสิ <laughs> เฮ้ยังโหดอะพกแต่ละอย่างโหดไป นะฮะ ก็แต่แล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณนะผมยังผมยังไขควงวัดไฟเลย คุณจะพกโซ่แส้กุญแจมือผมว่าก็ก็ก็ไม่เป็นไรละขนาดกูยังพกนี่เลยกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ อย่างที่ผมบอกนะมันมีเหตุผลนะที่ผมพกอ่ะจิ้มนั่นจิ้มนี่บางทีไฟมันรั่วลงเสาลงอะไรอ่ะอย่างน้อยอ่ะชีวิตคุณ อย่างน้อยผมอธิบายให้ตำรวจฟังได้นะพี่ผมข้ามถนนข้ามนั่นข้ามนี่สายไฟมันพาดฝนมันตกน้ำมันรั่วลงมาใครจะรับผิดชอบอ่ะพี่ อ่าอย่างเงี้ยผมยังผมยังหาเหตุหารูหมาเอาตัวกูรอดอ่ะ เออยังหาเหตุเอาอ่ะไม่รู้ล่ะส่วนคนอื่นจะพกไงก็ หาคำตอบที่ดีแล้วกันเวลาเจ้าหน้าที่เขาถาม เท่านั้นเองเลยนะครับ โอเค ได้จะไวแล้วนะฮะ คุณพีคุณพีบอกว่าสมัยวัยรุ่นสมัยก่อนพกขนเม่น <laughs> เอาไว้แทงกันเหรอ นี่แน่เฮ้ยถ้าถ้าสมัยก่อนฮะคุณพกขนเม่นใช่ไหมผมพกหางปลากระเบนเว้ย <laughs> เออแต่ก่อนมีหางปลากระเบนไปตลาดสัตหีบบ่อยๆอ่ะผมไปขอเข้ามาขอชาวบ้านมาผมก็เอามาทำเป็นแส้ แล้วผมก็ม้วนม้วนเล็กๆอ่ะแล้วผมก็ห้อยไว้ตรงเนี้ย ห้อยไว้อย่างเนี้ย ไม่รู้ไม่คือแบบคือเด็กสมัยก่อนมันแบบคือคือแบบไม่รู้จะอวดใครกูมีหางปลากระเบนกะแบบเอาไปอวดเพื่อนเล่นอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไปตีมันหรอกแค่แบบเฮ้ยกูมีหางปลากระเบนนะเว้ย ได้มาที่ตลาดสัตหีบอะไรเงี้ยก็มาม้วนๆวงๆแล้วก็เกี่ยวกับกางเกงไว้เวลาเดินแล้วเพื่อนมันจะถามเฮ้ยเอาอะไรมาวะหางปลากระเบนมึงมีเปล่าอ่า <laughs> ก็พกเล่นๆน่ะสักพักก็เบื่อเออสักสักพักไอ้ตรงหางปลากระเบนตรงตรงตรงที่มันมีเนื้อหน่อยๆมันเริ่มเน่าไงผมก็ไม่เอาที่จะจับมันเหม็นเน่าอ่ะก็เอาไปตากแดดจนมันแห้งพอมันแห้งมันก็แห้งแล้วไงก็ทิ้งไปก็เบื่อไปแล้ว ผมผมก็เล่นแค่นั้นนะครับ คุณอาร์ตบอกว่าสมัยทำงานปั๊มจะจับปั๊มยังกลัวเลยไฟรั่วไง ต้องระมัดระวังนะคุณวิทูลบอกว่าไขควงวัดไฟมีแบบตัวใหญ่ด้วยสิครับ รับรองสิ ฟาดแม่งเลยนะ แล้วแต่เลยแล้วแต่จินตนาการของพวกนายเลยนะจะพกตะปูก็ได้นะ เออเอาแบบตะปูตะปูแปดป่าช้าก็ได้นะที่มันมัดมัดอ่ะเออที่มันเป็นก้อนๆเคยดูรายการไอ ไอเดอะโกสไหมเออเขามีสาบแช่งกันด้วยนะตะปูเนี่ยเขาใส่อะไรมามีมีแหลมแหลมมีนั่นเอ้ยผมว่าไอ้เหี้ยนี่เด็กแม่งกลัวนะคุณพกไอ้นี่ออกมาออกแดงๆอย่างเงี้ยแล้วแช่งมาเป็นแบบเป็นแบบอะไรนะอะไรห้าห้าไม่รู้อ่ะขันห้าเหรอ ใช่ไหมเขาแช่งเขาสาบแช่งกันคุณหยิบไอ้เหี้ยนี่มานะคนแม่งเหวอนะ แล้วคุณแล้วคุณแล้วคุณนี่หน่อยนะคุณท่องมนต์นะวิธีท่องท่องมนต์ง่ายๆง่ายๆเลยนะ สมมุติคุณมีไอ้ไอ้ตะปูที่ผมว่าเนี่ยนะ คุณเคลี้ยงใส่หรือแม่งวิ่งกันชิบหายเลยนะกลัวไอ้เหี้ยคนมันกลัว นึกว่าของไงแล้วคุณก็ทำตัวแบบหน้าเวอร์ๆหน่อยอ่ะยิ่งคุณมีรอยสักหน่อยยิ่งดี แต่รอยสักนี่เป็นรอยสักแบบที่เขาสักไอ้ยันห้ายอดอะไรกันนะคุณอย่าไปสักญี่ปุ่นนะมันไม่เข้ากันนะคุณต้องสักแบบนี้แล้วคุณว่า วิธีคุณท่องมนต์นะคุณท่องตามผมนะสิบสี่สิบห้าสิบหกกูเห็นเขาท่องแบบเนี้ยสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบสี่สิบห้าสิบหกท่องสามรอบคุณแล้วคุณพูด เพี้ยงแล้วคุณเคลี้ยงใส่มันเลยแม่งวิ่งชิบหายเลยกลัวไอ้สัส <laughs> กลัว นะครับ คุณปีบอกว่าพกผลเม่นเวลาเจอตำรวจก็รีบเอาไปแช็คเผาทิ้ง <laughs> คุณโอเคอัตพรครับวัยรุ่นแถวบ้านสมัยก่อนพกอ้อยคนละลำครับ พกไว้กินใช่ไหมเคี้ยวมันนะแต่ก่อนอะฟันนี่ขาวแล้วนะพกอ้อยแต่ก่อนก็กินอ้อย เออ เออผมจำได้ละแต่ก่อนมันจะมีแบบนี้ มันจะมีร้านขายอ้อยเขาจะถามว่าสับไม่สับเออกูจำได้ละสมัยเด็กๆว่าเพื่อนมันบอกว่าทำไมไม่สับว่ามันก็ถือเป็นดุ้นแบบนั้นแหละแล้วมันก็เดินไปแต่ผมว่าสับกูก็เดินเคี้ยวมันง่ายดีเคี้ยวแล้วมันก็มีถุงแล้วก็บ้วนเคี้ยวแล้วก็บ้วนแต่ไอ้พวกแม่งจะถือเป็นก้านๆแล้วมันก็เคี้ยว อ๋อเข้าใจละ <laughs> กูไม่ได้สนใจกูไม่ได้อยากมีเรื่องกับใครกูแค่เคี้ยวอ้อยบอกว่า อ้อยแกก็อร่อยดีอะไรเงี้ยกินหมดก็ทิ้งไปพวกแม่งก็ทิ้งตอนไหนก็ไม่รู้มาตามนั้นสมัยก่อนเด็กๆอ่ะใช่ไหม นะใครมีคำถามก็ฝากไว้ได้นะในช่องทางของ YouTube ก็ได้ใน Facebook ก็ได้นะครับหรือใน ไลน์ หรือถ้าไม่แน่ใจว่าครูไลฟ์อยู่หรือเปล่าทักมาถามว่าผมจะอ่านในนี้นะครับและใครสนใจเข้ามาในเว็บไซต์หรือมันมีเว็บไซต์ที่ร้านด้วยนะสนใจสินค้าตัวไหนทักทายเข้ามาพูดมาคุยมาสอบถามได้ตัวนั้นมีไหมตัวนี้มีไหมขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนอุดหนุนหรือเข้ามาดูกันหรือสนับสนุนสินค้าตัวอื่นก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับและข้างหลังก็จะเป็นสินค้าที่ผมมีจำหน่ายที่ร้านเดี๋ยวมันจะมีมาหนาแน่นกว่านี้ก็ค่อยๆทำค่อยๆขยับเข้าไปกินข้าวทีละคำก้าวเดินทีละอันก้าวเดินทีละย่างกินข้าวทีละคำนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีรายการอื่นๆมามากมายนะแล้วก็มาตอบคำถามเพื่อนๆแล้วก็จะมีรายการอื่นเพิ่มเสริมเติมเข้าไปอีกเพื่อการเอาชนะอัลกอริทึมของ YouTube นั่นเอง วันนี้ก็บุญรักษาลาไปก่อน สวัสดีทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากเลย อ่ะได้เวลาในการปิดกล้องละ ปึ๊บ